สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้ขา้าพเจ้าเราได้มาลินมาเที่ยวเนาะมาตาดัดเยืองอันนี้บรรยากาศโดยฮอบหอบเด้อเนาะเดี๋ยวสิได้ยางลงไปพุ่นมีหม่องไทยหุบพร้อมใส่สุดประจำสุนเผาเนาะวัฒน,นธรรมของท้องถิ่นได้นี่ งานศินลปะหูบแต้มกำลังจะยางลงไปใส่ หานาหิรารอาดท้ายมือเขานี่นะแทบหลายท่านผู้ชมข่านเจ้ากินมาแล้วไดเอานึ่งวสิไปบึงน้ำตกตัดเนื้อโต๊ะคือต้องบได้กรอาเามันเสียเวลาหลายสาบทิลทีห้านาฬารอยู่ีนแทบบรรยากาศดีอากาศเย็น หนักองเที่ยวลายเดือดท่านบูซุมเด้อเยาว่าเดียว่าบหลายเด้อตัางประเทศหลายแทใดและปีนี้ก็เป็นปีท่องเที่ยวอีกของแขวงจำาสักน้ำตกตาสวยงามมาฮอแลวเด้อชมวิวสวยงามมากับสาวลาวงามงามนอนนุ่งสินสุภาพเรีย้พยได้ สวยงามหลายอย่างน้ำตกดั่งแหงขนาดอันนี้เป็นยูเทิงนเนอะยูเทิงเนงาะตัดเงเด้อนี่โอ้ อันนี้เป็นด้านเทิงเนาะเดี๋ยวเขาจังบึงด้านลุม,มน้าตกตัดอันนี้ด้านเทิงเด้อตัดเงียงตัดเนียงทันูุสมโอ้หพระเจ้าไปไายูบอยู่คุณพูณน่ะโอ้โหโ,โหโ,โหหยานะ ไปโตเนาะยังโตอีกสมงเดี๋ยวสิลุงไปลุมพุ่นเนาะอยูลุมพุ่นเนาะเพื่อไปทายเอาวิวเอาน้ำ ตกน้ำาตกตาดน้ำากตาดมาตาดยงกำลังยางลงบาดนี้โอ้ยสุดเกืบนี่ก็บโเป็นตาเป็นใจอยังเลยเนาะทางลงเนาะอันนี้เนาะไฟน้ำกันก็จะห้ามทิมขี้ย่าซาซ้าย ้นใจจะหดแล้วหดแล้ว มีคุณลิ่นนะฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วเด้อตัดเนี้งฮอดแล้วเด้อทานผูพ้ชมฮอดแล้วเด้ออย่าลืมมาลิ้นมาเทียวเด้อเก่งจำประซักเมืองปากทรงมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายทาง,งธรมรมชาติและวัฒนธรรมเดอ้ออยู่แข่งนี่นะ โอ้เป็นสายหงเลยท่านผู้ชมเนาะเมื่อน้ําและแสงแดดประทากันเนาะมันจะเป็นสายหงเลยแบยนี้นะสวยงามอี่หลี่เด้อท่านผู้ชมเด้อเนานะต่างประเทศก็จาลงไปอาบน้ําลอยน้ําพุนะ่น่ะสวยงามอีหลี่เห็นบอนท่านผู้ชมเป็นสายหงเลยน้ําเย็นๆเนาะต่างประเทศก็จะไปอาบนานะ้ําเป็นลอยน่ะโอ้เขาก็อยากอาบอยากลอยอยู่เนอกบได้เอาเสื้อผ้ามานะ <c oughs> ทนผู้ชมขันอยากมากักลอยน้ำอาบน้ำเย็นๆก็เอามาเพียนน้ำเดอเ้อเสื้อผงเสื้อผ้านะาคนก็จะมีโดนเนาะมีโดนเนาะเอามาถ่ายโอ้ได้บรรยากาศแท้ๆเอาบุมีเขาก็ใซ้กล้องมือถือไปกล้อนเะนาะคนโอ้ลักเที่ยวกำลังมาท่านผู้ชมตอนสวยๆแล้วนี่นะสวยๆมีมาเรื่อยๆนะนท่อทงเที่ยวมาเที่ยวหลายก็ทำบรรยากาศธรรมชาติสวยงามแบบนี้แหละเนาะ อย่าลืมมาเดอ้อมาเที่ยวเดอ้อปากซีเดอ้อเนาะเขงจำปะซักเดอ้อเมื่อปากซองพี่นอ้องอน,นี้ตัดเงื้งติดกับจังหวัดอุบลประเทศไทยเดอ้อพี่น้องเนาะบ้านไก่เฮือนเคียงกะมาลิ่นมาเที่ยวบริเพ่งดอกคาเดินทางมาทองเที่ยวนี่นะกลับมาเลย แล้วแล้วไปเที่ยวมาแล้วกลับบ้านมาดินะอู้มาเด้อขอนเลยเนาะเนี่ยขอนคืนมากลับบ้านน้ำกันขอนมาอยู่น้ำต้นน้ำตู กลับแล้วกลับแล้วกำลังย่างกับอาวพูบกันใหม่เนาะพูบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาทอนนี้ก่อนเนาะสำหรับมาเที่ยวตดยัดเนื้อโดยฝากกดไลค์เนาะสับสไลค์กดแชร์ให้เด้อพระ่ันจเบริญพาฏเนาะ เดอท่านจะบริภาทคลิปใหม่ๆต่อๆไปอีกนนอยแล้วพบกันอีกเด้อคลิปหน้าเด้อว,วันนี้ก็ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้า thank you for watching